ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์วันชื่นคืนสุขปลุกชีพเจ้าเวฟฟี่ออกมาตะลุยกับภารกิจที่ 3 ในทริปนี้บอลจะพาเจ้าเวฟฟี่กลับไปย้อนรอยกับจังหวัดแรกของการเดินทางทั่วประเทศไทยนั่นก็คือกาญจนบุรี จนสุดท้ายเราได้มาซื้อบ้านติดริมแม่น้ำแควที่จะมาทำลานกางเต็นท์ฟรีให้ทุกคนได้มาพักฟินๆมารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้บอลจะได้ไปที่ไหนบ้างที่เป็น unseen ของจังหวัดกาญจนบุรีจะเจอเรื่องราวระหว่างทางอะไรบ้าง และลานกางเต็นท์แห่งนี้ที่จะเปิดในอนาคตจะมีอะไรฟินๆรอต้อนรับทุกคนอยู่ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันจังหวัดกาญจนบุรีลุย เติมพลังกับขนมปังฟาร์มเฮาส์แล้วออกไปลุยกันครับทุกคน ไปถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันกาญจนบุรี ร้อน ถึงแล้วกาญจนบุรีไปครับไปกันต่อมาลุ้นดูกันว่าคืนนี้เราจะได้นอนที่ไหน ตอนนี้นะฮะเราอยู่ระหว่างทางที่จะไปวัดที่บอลจะนอนในคืนนี้นะฮะระหว่างทางเนี่ยภูเขาสวยมากนะแล้วก็หยุดนะครับถ่ายรูปแล้วก็นี่เจอ FC นะคุณติดตามนะครับ
แต่ถ้าคุณบอลอยากจะนอนที่ไม่ใช่วัด ผมมีบ่อตกปลาอยู่ก่อนถึง
อ๋อพี่มีปอตกปลาอยู่แถวนั้นนะ
ใช่ ผมมีซุ้มมีนั่งนอนได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมขอไป
ห้องน้ำมี อ่า
ดูตรงที่วัดก่อนเราเอาอยากจะเป็นธรรมชาติก่อนง่ายขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ พนักงานต้อนรับ <laughs> เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไปขออนุญาตหลวงพ่อคนดูนะว่าจะนอนแถวนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราไปบ่อตกปลานี่นะทุกคนเราซื้อไก่มานะเทคนิคในการนอนวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องผูกมิตรกับเจ้าถิ่น มาลูก นี่ มื้อเที่ยงฉันมื้อเที่ยงฉัน หลวงพ่อสวัสดีครับ
สัตว์เลื้อยคลานเยอะๆที่นี่
อ๋อ หลวงพี่เขาบอกว่าตรงตีนเขาเนี่ยกางได้ ตรงไปโลด ในที่สุดนะฮะเราก็ได้ที่นอนนะฮะก็ตรงนี้ก็ถือว่าได้ขออนุญาตพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอย่างน้อย เราจะนอนตรงไหนนะครับก็ให้คนในพื้นที่เขารู้นิดนึงนะซึ่งทางวัดนะครับหมาเยอะนะเราก็บอกตีนภูเขาของวัดเนี่ยงูเยอะด้วยนะท่านก็เลยบอกว่ามานอนตีนเขาก็ได้นะอย่างน้อยๆก็ไม่มีหมานะฮะแล้วเราก็ดูตรงนี้มันพอโล่งกางได้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวกางเต็นท์ต่อนะแล้วกินข้าวนะครับแล้วเดี๋ยวว่ากันวิวสวยทีเดียวนะรอบข้างนะโอบล้อมด้วยภูเขานะ ครับทุกคนเราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะก็ มามีความสุขกับมื้ออาหารที่ เรียบง่ายนะอันนี้ก็เป็น ไก่ย่างนะกับ ข้าวเหนียวนะฮะ ก็พอได้เติมพลังรองท้องนะฮะคือ ต้องบอกก่อนนะว่าบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ไปนอนโรงแรมวะอะไรเงี้ย ก็อย่างที่ย้ำกันเสมอนะฮะไม่ว่าบอลจะมีตังค์หรือไม่มีตังค์เหมือนในอดีตเนี้ยแต่ว่าผมก็ชอบการเดินทางแบบนี้นะการเดินทางแบบที่เราไม่ต้องตระเตรียมอะไรมากนะฮะที่แบบค่ำไหนก็นอนนั่นอ่ะตอนนี้ท้องฟ้าก็กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอมทอง นะสวยงามแล้วก็เงียบสงบท่ามกลางธรรมชาตินะครับก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เข้าเต็นท์ละเราก็คงไม่ได้ออกมาไปไหนทุกคนนะนี่มันเดือนมีนานะตามหลักมันต้องไม่มีแบบฝนแล้วป่ะแล้วนี่ดูทรงเหมือนจะแบบพายุเลยนะ คือเต็นท์เราอะถ้าฝนตกหนักมากเว้ยไม่ได้นอนแน่นอนนะแล้วมันจะเปียกพอมันเปียกปุ๊บเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เราก็ตั้งใจจะหาที่กางเต็นท์นะอีกคืนสองคืนเนี่ยมันไม่สนุกแน่นะครับทุกคนเรายังย้ายทันเราขอย้ายก่อนดีกว่านะแล้วคือแบบอยู่ๆมันมาดิทุกคนดูหน้าผมเนี่ย เหงื่อแตกเต็มแล้วอ่ะไปฮะเก็บเสร็จแล้วเราไปหาที่กางเต็นท์ที่แบบอยู่ในร่มดีกว่าฮะไม่เสี่ยงดีกว่านะถ้ามันเปียกเนี่ยอย่างที่บอกไปมันไม่สนุกแน่นอนนะเพราะว่าเต็นท์ผมเนี่ยพื้นก็รั่วนะฮะไฟชีตก็รั่วนะ <laughs> ใช้มาอย่างสมบุกสมบันนะไปฮะ ไปหาที่กางเต็นท์ใหม่ดีกว่าชีวิต <laughs> ค่ำมืดดึกเดินตายแล้วไอ้บอลไปครับยังไงเดี๋ยวที่นอนเรามีอยู่ละ เพราะว่าเราเจอ FC นะเขาทำบ่อตกปลาอยู่เขาบอกไปกลางได้มีศาลา ดูลมดิดูลมเนี่ย เรียบร้อย เย้ <laughs> ลี้ภัยได้ทันท่วงทีนะก็ต้องขอขอบคุณคุณเจ้าของที่พักตรงนี้ด้วยนะไม่ทันได้ถามชื่อนะคุยกันแป๊บเดียวนะแล้วเขาก็บอกว่าให้มานอนที่ตรงศาลาตกปลาของเขาได้นะฮะเขาก็ไม่ได้อยู่นะอ่ะเอาเป็นว่าคืนนี้ยังไงเรารอดตัวแล้วนะไม่เปียกปอนแน่นอนนะครับโอเคบ๊ายบายนะทุกคนตื่นเต้นดีนะราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า อรุณสวัสดิ์นะฮะนี่ฮะเจ้าของที่เขามาแล้วฮะแต่เช้าเลยพี่ปืนใช่ไหมฮะขอบคุณมากนะฮะหนีฝนมา
ซื้อปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ไปฝากนิดหน่อย
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากเดี๋ยวยังไงขอมึนๆกับบรรยากาศยามเช้าแล้วคุยกับพี่ปืนก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะของเราเนี่ยฮะยอดเขาที่จะปีนก็อยู่ตรงนู้นนะฮะต้องขอขอบคุณพี่ปืนมากๆนะฮะอุตส่าห์ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากนะแล้วก็มีปาตังโกด้วยนะแต่บอลก็มีเสบียงของบอลเหมือนกันนะนั่นก็คือขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่เราพกพากันอย่างสะดวกนะฮะใช้ในการเติมพลังนะครับเช้านี้ก็นี่เลยฮะมีเค้กโรนะครับของฟาร์มเฮาส์นะที่มีให้เลือกถึง5รสชาตินะครับทั้งรสกาแฟนมฮอกไกโดกลิ่นวานิลานะแต่ที่บอลชอบมากๆนะก็นี่เลยฮะเค้กโรใบเตยนะครับสีเขียวกลิ่นหอมใบเตยนะฮะเนื้อเค้กของเขานี่บอกได้เลยนะว่านุ่มละมุนลิ้นมากๆนะฮะแล้วก็ห่อมาอย่างพิถีพิถันม้วนมาอย่างสวยงามนะฮะแล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยฮะบอกได้เลยว่าหอมมากๆนะฮะอีกอันนึงที่ชอบก็เนี่ยฮะเค้กโรส้มนะครับผมกลิ่นส้มเนี่ยเตะจมูกกันเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าทั้งไส้ทั้งเนื้อเค้กเนี่ยเข้ากันอย่างลงตัวตลอดเดือนเมษายนนี่นะฮะมีโปรโมชั่นลดด้วยจาก14
ครับ
บาทเหลือ13 บาทนะฮะอ่ะเดี๋ยวเติมพลังแล้วเราก็ไปปีนเขากัน ไปปีนเขากัน คนฮะตอนนี้เราก็ มาถึงนะจุดกลางเต็นท์ที่เรากางเมื่อคืนตรงนู้นนะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ พระธาตุเขาช่องเสด็จนะหรืออีกชื่อหนึ่งที่ตรงนี้เขาเรียกว่าพระธาตุอินแขวนเขาช่องเสด็จนะที่ได้สาเหตุว่าชื่อพระธาตุอินแขวนนะครับหลายคนอาจจะรู้จักพระธาตุอินแขวนของพม่านะที่เป็นก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะฮะที่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์1 ใน 5ของพม่าเลยนะฮะที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงนะฮะแล้วตั้งอยู่บนชะแง่นที่แบบจะล้มแหลไม่ล้มแหลนะฮะแต่ว่าก็ตั้งอยู่อย่างนั้นนะฮะข้างบนก็คล้ายกันนะเอาเป็นว่าจะสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมหัศจรรย์ขนาดไหนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมกันฮะ วิวที่สวยงามมักจะต้องแลกมาด้วยความยากลำบากมันถึงจะคุ้มค่า โอ้เหนื่อย แน่นแล้วก็เทขึ้นไป ทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้าโอเค สบายคุณละ อยากได้น้ำส้มใส่น้ำแข็งอะก้อนหินแห่งศรัทธานะทุกคนอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะนี่ฮะ วู้ พระธาตุอินแขวนนะแห่งเขาช่องเสด็จ วู้ ข้างบนเนี่ยมันตอนเที่ยงนะแดดมันร้อนนะ แล้วคือเรื่องของเรื่องเราคิดว่า มันไม่สูงนะเพราะว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็มองเห็นยอดเนี่ยมองเห็นอยู่ เลยประมาทไม่ได้เอาน้ำขึ้นไปนะ เหงื่อออกเยอะนะเพราะอากาศร้อนเหนื่อยด้วย ขาลงมาก็แบบคอแห้งนะ ไม่ไหวแล้วนะทุกคนร้อนจนสมองจะละลายแล้วนะเดี๋ยวเราแวะหาซื้อเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะเติมเกลือแร่เติมพลังก่อนแล้วกันนะโอ้ยลูกตาลดิลูกตาลโอเค และอีกอันหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากที่เติมเครื่องดื่มนะฮะเราก็จะต้องนี่เลยตุนเสบียงนะฮะก็เช่นเคยครับขนมปังฟาร์มเฮาส์ของเรานะดูฮะทุกคนมีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายชนิดนะฮะทั้งขนมปังที่เป็นแผ่นนะครับทั้งที่เป็นแซนด์วิชนะฮะทั้งแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็แซนด์วิชสามเหลี่ยมแล้วก็นี่เลยฮะของใหม่ล่าสุดนะฮะพาย corn นะฮะพายข้าวโพดนะฮะแล้วก็นี่เลยโดรายากิโอวัลติน crunchy นะเอาเป็นว่าเราตุนเสบียงกันแบบจุกๆไว้เลยแล้วกันนะเผื่อไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืนนี้เราจะได้นอนที่ไหนนะยังไงลองดูนะฟาร์มเฮาส์สดใหม่จากเตาทุกวันนะมีให้เลือกโคตรเยอะฮะโควิดก็มีนะ ครับก็นี่แหละฮะฟาร์มเฮาส์เขามีขายอยู่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นแฟมิลี่นะฮะร้านค้าทั่วไปหรือว่าถ้าหากใครไม่อยากจะออกจากบ้านนะครับสามารถเข้าไปดูที่ฟาร์มเฮาส์เดลิเวอรี่ได้นะฮะ add ไลน์ไปที่ไลน์ add นะฮะฟาร์มเฮาส์ไทยนะครับสั่งขั้นต่ำ150 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศกันไปเลยมีโปรโมชั่นดีๆเพียบนะฮะยังไงลองเข้าไปดูนะเดี๋ยวไปกินลูกตาลลอยแก้วก่อน
I've been waiting all my life for something.
ชื่นใจสุโค่ยตอนนี้นะครับบ่าย 3แล้วนะมัวแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โซนวัดถ้ำเสือนะโซนนี้มีคาเฟ่เยอะมากนะแล้วก็มีถนนที่สวยมากๆนะเลียบคูน้ำคูคลองไปเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะตอนนี้บอลอยู่ที่ร้านรักคันนานะครับร้านนี้เนี่ยเมนูเด็ดเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะตอนสมัยปั่นจักรยานนะเจ้าบอสณัฐพัฒน์เนี่ยรู้จักกับเจ้าของร้านชื่อพี่เอกนะแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่นะเราก็แวะมาอุดหนุนนะแต่ว่านอกเหนือจากการแวะมาอุดหนุนเนี่ยก็คือนี่เลยครับวิววัดถ้ำเสือนะใหญ่โตอลังการมากนะฮะอยู่ใกล้ๆกับทางร้านนี่เองนะแล้วก็ตัวร้านเนี่ยก็สวยงามนะครับมีทางเดินยาวนะฮะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วยนะฮะให้ได้ไปถ่ายรูปนะฮะถือว่าตกแต่งร้านได้สวยงามอาหารก็อร่อยนะใครแวะมาเที่ยววัดถ้ำเสือก็มาร้านนี้เลยนะรักคันนาแต่ตอนนี้ไม่ไหวละขอเติมพลังก่อนแล้วกันละกินข้าวไหมอ้าปากแดดร้อนมากดูดิจากแก้มลุงขาวอมชมพูเนี่ยกลายเป็นสีแดงหมดแล้วเนี่ยโดนแดดเผาเนี่ย <laughs> ทำไมจ่าแล้วต้องมองบน เราพักแล้วเราก็ต้องเติมพลังใจด้วยนะทุกคน <laughs> นั่งพักตากลมก่อนเดี๋ยวไปต่อ เช็คไปเช็คมานะครับเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนที่ปางอุ๋งของกาญจนบุรีดีกว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อเองนะนี่เขาเขียนไว้นะฮะทุกคนปางอุ๋งไซโยกนะฮะอ่างเก็บน้ำบ้านสามัคคีธรรมนะอันนี้นะฮะเรายังไม่เคยไปนะเราเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้จักนะครับพอดีผมค้นไปค้นมาเนี่ยอยู่ห่างบ้านผมที่ไซโยกแค่50 กิโลเมตรเท่านั้นนะดังนั้นเราควรจะต้องทำความรู้จักแหล่งท่องเที่ยวนะใกล้ๆบ้านเรานะครับดังนั้นเดี๋ยวเราหัวจากนี้เนี่ย80 กิโลเมตรนะฮะรวดเดียวไปที่ปางอุ๋งไซโยกกันนะฮะมาดูกันว่ามีที่ให้กางเต็นท์แล้วจะฟินเหมือนในรูปหรือเปล่าไปฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงออกไปลุยกันเราไปหาที่เที่ยวใหม่ๆฟินๆกันดีกว่า แสงท้องฟ้าวันนี้สวยมากเลยนะน่าเสียดายนะถ้าเราถึงที่กางเต็นท์เร็วๆนะคงจะได้กางเต็นท์ถ่ายรูปสวยๆนะฮะกับบรรยากาศฟินๆริมอ่างเก็บน้ำนะฮะแต่อะตอนนี้เลย9 กิโลเมตรแล้วจะถึงแล้ว โอ้ยทุกคนบรรยากาศดีมากเลยนะฮะเนี่ยฮะยังพอได้เห็นแสงท้องฟ้าที่แบบเปลี่ยนสีนะสีสวยแล้วตอนนี้นะเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งไซโยกนะอันนี้เป็นชื่อของที่นี่เลยนะฮะตอนนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นไปพร้อมๆกันไม่รู้มันจะขึ้นฝั่งไหนอะเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะ วู้ฮู้ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน8 โมงเช้าแล้วนะฮะฝนตกสุดยอดมากเลยนะฮะดีนะว่าเราอยู่ในศาลานะ <laughs> รอดหวุดหวิด9 โมงเช้าแล้วนะครับทุกคนข้างนอกเนี่ยฟ้ายังครึ้มนะฝนตกปล่อยๆแล้วก็ร้านค้ายังไม่ขายเลยนะฮะแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วนะเพราะเรามีเสบียงนะครับเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นั่นเองนะฮะพกพาง่ายพกพาสะดวกเหมาะกับนักเดินทางมีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาตินะฮะแล้วเช้านี้เราก็มีแซนด์วิชสามเหลี่ยมที่มีให้เลือกถึง6รสชาติด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูหยองนะครับปูอัดแล้วก็ทูน่านะแต่ถ้าใครรักสุขภาพกันแบบสุดๆเลยนะเขาก็มีโฮลวีตนะครับมีให้เลือก2ชนิดไม่ว่าจะเป็นแฮมไข่มายองเนสแล้วก็ทูน่า corn salad แต่ที่บอลชอบมากๆอันนี้เลยครับทุกคนไส้กรอกซอสพิซซ่านะครับ1ซองเนี่ยมีถึง2ชิ้นด้วยกันนะครับให้อิ่มกันแบบเต็มคำแล้วก็ไส้ด้านในเนี่ยกลมๆนะฮะไส้เนี่ยอัดแน่นมากๆนะครับเข้ากับเนื้อขนมปังที่หอมนุ่มนะฮะถ้าใครสนใจก็โลตัสบิ๊กซีนะครับแล้วก็ร้านค้าทั่วไปมีขายนะครับแล้วตลอดเดือนเมษายนนะทุกคนลดราคาจาก15 บาทเหลือ14 บาทนะไปหาซื้อดูนะของเขาอร่อยจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวกินก่อนแล้วกันแล้วก็เราก็รอฝนหยุดแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อ ไม่ได้กางนอนริมแม่น้ำก็เอามาเป็น prop ก็ยังดีนะทุกคนเดี๋ยวยังไงขอเก็บภาพเก็บบรรยากาศยามเช้านะฮะที่อ่างเก็บน้ำก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยว ค่อยไปเดินทางกันต่อ เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำบ้านสามัคคีธรรมนะหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบางอุ๋งไซโยกนะครับแม้ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดย่อมเยานะไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลนะครับแต่บรรยากาศนี่คือฟินหลักล้านนะครับทุกคนด้วยเนี่ยฮะขุนเขาที่ล้อมรอบนะฮะโอบขนาดข้างนะฮะแล้วก็นี่ครับมีสะพานไม้นะครับให้ได้ไปเดินชิลๆนะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็มีเรือเป็ดด้วยนะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้ลมแรงนะครับฝนตกนะฮะมันก็เลยไม่ค่อยจะเหมาะให้ปั่นสักเท่าไหร่นะบรรยากาศโดยรอบถ้าจะมากางเต็นท์ก็เต็นท์ละ100 บาทนะครับเนี่ยฮะกางในศาลาก็ได้หรือตรงลานหญ้าบริเวณนี้ก็ได้นะฮะร้านอาหารนี่มีเยอะนะครับอาหารมีให้เลือกหลากหลายนะครับผมห้องน้ำก็มีนะแต่ว่าถ้าจะอาบน้ำนี่ต้องเป็นคนเรียบง่ายยืดหยุ่นหน่อยนะเพราะว่าต้องอาบในถังที่เขาไว้ล้างตูดนะเราสบายๆอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าหากไม่สะดวกก็ให้อาบน้ำมาก่อนแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเก็บเต็นท์นะครับแล้วก็เราจากนี้ออกเดินทางไปที่บ้านไซโยกนะลานกลางเต็นท์ของบอลเองนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เนี่ยพี่เขาได้ถางหญ้าปรับพื้นที่ให้เราได้แค่ไหนแล้วนะฮะอยู่ห่างจากตรงนี้เนี่ยแค่50 กิโลเมตรเท่านั้นนะอ่ะไปครับเดินทางกันต่อวู้ฮู้ ก็นี่แหละฮะทุกคนทางเข้าบ้านแล้วนะ ถึงแล้ว <laughs> ที่นี่นะโรงจอดรถผมนะ <laughs> บรรยากาศยามเย็นนะทุกคนหิวแล้ว <laughs> ไปกินหมูย่างกันดีกว่า นี่นะสภาพปัจจุบันก็ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขานะฮะเหมือนอยู่ในป่านะโอ้ยนี่ไฟกองเบลเลอร์เลยนะพี่วีระนี่พี่วีระนะฮะช่วยเราเคลียร์พื้นที่ฝั่งนู้นนะฮะก็อยู่ทั้งสองฝั่งแล้วฝั่งนี้ก็บ้านคุณเตอร์นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะโซนตรงนี้เป็นโซนบ้านคุณเตอร์นะฮะก็จะมีศาลานะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะทำศาลาของเราเนี่ยฝั่งนู้นเหมือนกันนะฮะให้ได้ไปนั่งชิลด้านหน้าบ้านติดแม่น้ำควายน้อยนะฮะมีภูเขาด้านหลังบ้านก็มีภูเขาเหมือนกันนะบางวันถ้าอากาศดีๆเนี่ยโอ้โหหมอกลอยคลุ้งเลยฮะอ่ะเดี๋ยวยังไงช่วยพี่วีระเขา ปรุงหมูย่างดีกว่า
ได้เลยนะ
โอเคครับทุกคนก็ มื้อเย็นเราวันนี้นะนี่ฮะหมูสามชั้นย่างนะกับบรรยากาศที่ถูกโอบล้อมไว้ด้วยธรรมชาติและขุนเขานะทุกคนโอ้โหมีแม่น้ำนะฮะไหลผ่านนะครับอ่ะพี่วีระมาฮะสวย <laughs> เดี๋ยวผมหั่นให้นะอันนี้น้ำจิ้มแจ่วนะฮะสูตรพี่วีระนะทุกคนขอยั่วๆสักชิ้นแล้วขอนำไปก่อนแล้วกันพี่ เอาเลยครับเอาเลย อร่อยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะได้ไปช่วยพี่วีระเขาย่างต่อนะคุณไนท์ทุกคนราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายเรารอต้อนรับคุณอยู่ปลายปีนะหวังว่าจะได้เปิดทันช่วงนี้ขอหาตังค์ทำห้องน้ำห้องครัวก่อนฝากสนับสนุนบอลด้วยนะครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามบ๊ายบาย เดี๋ยวขอเติมพลังมื้อเช้าด้วยกาแฟรสชาติโปรดนะแล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะฮะ <coughs> แซนด์วิชกับเค้กโรลแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมว่าที่ลานกางเต็นท์ของพวกเรานะเนี่ยตรงนี้ต่อไปก็จะปรับพื้นที่นะฮะให้เป็นลานปูนเหมือนฝั่งคุณเตอร์นะฮะเราก็มานั่งชมวิวได้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้จะสร้างห้องครัวนะครับให้นั่งกินข้าวกันนะฮะเป็นครัว outdoor นะครับมีตู้เย็นนะฮะเอาของไปแช่นะฮะมาปรุงทำอาหารได้นะครับแล้วก็อาจจะทำห้องน้ำแถวนี้นะฮะขอปรับพื้นที่ก่อนพวกหญ้านี้จัดการไม่ยากนะครับแต่กอไผ่เนี่ยฮะพี่วีระก็กำลังช่วยถางช่วยปรับให้อยู่นะฮะ ตรงส่วนนี้นะวิวสวยมากครับทุกคนนี่ เห็นแม่น้ำนะฮะคุ้งที่โค้งกว้างมาเนี่ยฮะแม่น้ำสวยมากนะซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นส่วนของดิน slope นะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องปรับพื้นที่นะฮะอย่างตรงนี้นะครับก็น่าจะกางเต็นท์ได้นะฮะหรือว่าอาจจะทำจุดชมวิวนะฮะก็ปรับมันเป็นพื้นที่เฉียงนะฮะ slope ก็เดี๋ยวยังไงต้องปรับหน้าดินอีกทีนึงนะแล้วอาจจะต้องเอาพวก หญ้าแฝกหรืออะไรมาปลูกนะฮะหรือให้ทำคันไม่ให้ดินมันทรุดนะฮะตรงนั้นเดี๋ยวไว้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันอีกทีหนึ่งนะถ้าฝั่งแม่น้ำแควนะฮะก็จะเปรียบเสมือนหน้าบ้านนะครับของคนไทยโบราณยุคก่อนนะหันหน้าเข้าแม่น้ำนี่คือหน้าบ้านส่วนอันนี้คือหลังบ้านเรานะฮะก็ติดภูเขาเหมือนกันนะฮะตอนนี้ยังใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับเพราะว่าไฟฟ้ายังมาไม่ถึงแต่ใกล้แล้วนะฮะเราจะได้ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้สะดวกนะฮะซึ่งตรงนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับบอลก็จะปรับพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นสนามหญ้านะครับให้ได้มาทำกิจกรรมสันทนาการนั่งเล่นนู่นนี่นั่นนะชมวิวนะครับแล้วอีกอย่างอาจจะกางเต็นท์ตรงนี้ได้ด้วยเพราะว่าในช่วงฤดูฝนนะฮะหรือฤดูหนาวเนี่ย จะมีหมอกนะครับลอยโอบล้อมขุนเขานะฉะนั้นคุณตื่นมาเปิดเต็นท์เห็นทะเลหมอกเนี่ยก็สุดยอดหรือว่าจะเปิดเต็นท์เห็นแม่น้ำแควก็สุดยอดนะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นบ้านนะครับอาจจะอีกสักหนึ่งหลังหรือสองหลังหลังเล็กๆนะฮะไว้เผื่อว่าบางคนไม่สะดวกที่จะนอนเต็นท์นะครับมาเป็นครอบครัวนะครับก็อาจจะได้อยู่บ้านเพราะว่ายังไงอย่างที่บอกเรากางเต็นท์เนี่ยฟรีเราไม่ได้เก็บตังค์นะอยากจะตอบแทนทุกคนที่ช่วยสนับสนุนทำให้พื้นที่แห่งนี้เป็นความจริงขึ้นมานะครับยังต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลยนะน่าจะพร้อมเปิดประมาณสิ้นปีหรอมั้งฮะ ว่ากัน เป็นไงบ้างครับกับทั้งหมดของทริปวันชื่นคืนสุขปลุกชีพเจ้าเวฟฟี่มาทำภารกิจที่3นะครับกับจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นจังหวัดแรกที่บอลออกมาเดินทางทั่วประเทศไทยด้วยเงิน 30,000 บาทกับมอเตอร์ไซค์แม่บ้านนะท้ายที่สุดนะครับก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจังหวัดนี้นะจะกลายมาเป็นบ้านของเราที่ได้อยู่ติดริมแม่น้ำแควนะมีพื้นที่กว่า1ไร่นะครับที่อนาคตจะทำเป็นลานกางเต็นท์ให้ทุกคนได้มาพักได้ฟรีเลยนะฮะเพื่อที่จะตอบแทนที่ทุกคนช่วยสนับสนุนกันมาถึงวันนี้นะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะเติมพลังให้กับชีวิตเติมความสดใหม่ในทุกๆวันนะฮะขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับถ้าใครสนใจของเขามีหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาตินะครับเหมาะกับนักเดินทางมากๆเลยนะเข้าไปดูที่ฟาร์มเฮาส์เดลิเวอรี่ได้นะฮะ add ไลน์ไปที่ LINE @ฟาร์มเฮาส์ไทยนะครับขั้นต่ำ150 บาทส่งฟรีทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงสุดท้ายก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับออกไปใช้ชีวิตให้อิสระหาประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวู้ฮู้